สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์นะครับ วันนี้ช่อง wowfootball เราจะมาพูดถึงกับเกมล่าสุดนะครับ ในเกมอุ่นเครื่องที่แมนยูเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ สี่ต่อศูนย์ นะครับ เกมแรกของเอริกเทนฮาก มีอะไรที่น่าสนใจแล้วสกอร์ สี่ศูนย์ มันสมควรยินดีมากน้อยแค่ไหนสำหรับแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับ ฝากไว้กันด้วยกับช่อง wowfootball นะครับ เรื่องราวการวิเคราะห์ฟุตบอล สามารถติดตามได้ที่ช่องนี้นะครับ เริ่มมาเลยครับกับสกอร์ สี่ศูนย์ ในการคุมทีมนัดแรกของกุนซือใหม่ แล้วการเจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลดูภาพทั้งหมด ดูสกอร์ ดูคู่แข่ง ก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าเป็นการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยม เป็นการเปิดตัวที่เหมือนฝันเลยนะครับ ใครจะคิดล่ะครับว่าเกมอุ่นเครื่อง เอาแค่เกมอุ่นเครื่องเจอใครก็ได้ นัดแรกเนี่ยชนะ สี่ศูนย์ ก็ถือว่าเป็นสกอร์ที่ยอดเยี่ยมแล้ว นี่มาชนะทีมอย่างลิเวอร์พูลคู่ปรับคู่แค้นตลอดกาลด้วย ก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้คำว่าขวัญและกำลังใจ เป็นการเริ่มต้นที่ดีมากๆสำหรับปีศาจแดงยุคใหม่นะครับ ยุคของเอริกเทนฮาก แต่ถ้าเราเจาะลงไปดูในรายละเอียดนะครับ ก็ต้องยอมรับตรงๆแหละว่าเกมนี้เนี่ยถ้าดูในรายละเอียดมันไม่สามารถที่จะ เอามาตัดสินอะไรได้มากนะครับ ว่าแมนยูจะดีขึ้นจริงๆหรือเปล่าในยุคของเอริกเทนฮากอย่างอื่นก่อนอื่นเลยก็ต้องยอมรับตรงๆก่อนนะครับ ว่าตัวผู้เล่นเองก็ยังไม่ได้มีผู้เล่นที่ถือว่าเป็นตัวใหม่แบบชัดเจนที่จะเข้ามาเป็นแกนหลักของทีมอยู่ในทีมชุดนี้นะครับ ก็ต้องใช้ผู้เล่นเดิมๆไปก่อน การอุ่นเครื่องของเอริกเทนฮากก็สลับผู้เล่นเป็นหลักๆสองชุดนะครับ ชุดตัวจริงที่ลงครึ่งแรก แล้วก็ชุดตัวสำรองที่ลงครึ่งหลังไส้สำคัญที่เทนฮากต้องจัดตัวแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคือบางทีการอุ่นเครื่องแบบนี้ของกุนซือใหม่อ่ะแล้วเวลารวมไปถึงการซ้อมต่างๆ มันไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่นะครับ ไหนจะต้องทัวร์ไปตามที่ต่างๆ ไหนจะเป็นการซ้อมแบบเปิดด้วยที่มันลงรายละเอียดได้ไม่เยอะ ดังนั้นเทนฮากต้องพยายามจัดชุดที่ดีที่สุดเล่นด้วยกันก่อนนะครับ แล้วก็มาดูว่ามีข้อเสียอะไรยังไง มีจุดไหนที่ต้องปรับ มีจุดไหนที่ต้อง เสริมกันบ้าง นั่นทำให้เรามองเห็นเลยนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเชฟของเอริกเทนฮากที่จะจัดแมนยูถ้าไม่ได้ใครเข้ามาเสริมในช่วงต่อจากนี้ไปจะเป็นยังไงนะครับ นี่คือสิ่งแรกที่เราเห็นแบบชัดเจนนะครับ ถ้ามองไปถึงรูปแบบ ชัดเจนว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งก็คือว่าทั้งในยุคของโอเลกุน่าโซชารวมไปถึงในยุคของ กุนซือรายล่าสุดเนี่ยก็ดูเลยนะครับว่า คนที่เล่นเป็นมิดฟิลด์คู่ตรงกลางของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยตามหลักแม้ว่าจะเป็นสกอตแม็กโทมิเนกับเฟร็ดแต่คนที่จะลงมาเล่นเป็นตัวต่ำเป็นคนออกบอลเนี่ยปกติจะเป็นสกอตแม็กโทมิเนนะครับแต่ในการทำงานของเอริกเทนฮากเราเห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะให้เฟร็ดนะครับเป็นคนที่ลงมายืนเป็นมิดฟิลด์ตัวอยู่หน้าแผงเกมรับแม้ว่าจะเล่นเป็นมิดฟิลด์คู่ตรงกลางนะครับในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แต่ว่าความรับผิดชอบของผู้เล่นก็จะมีคนหนึ่งที่ถอยลงมาต่ำอีกคนหนึ่งก็จะมีอิสระในการเคลื่อนที่หน่อยดังนั้นตำแหน่งตอนนี้ถ้ายังไม่มีใครก็ดูจะเป็นเฟร็ดนะครับที่จะได้โอกาสนอกจากนั้นในวิธีการเล่นก็ไม่ได้เห็นอะไรชัดอย่างที่ผมบอกนะครับด้วยความที่เจอกับลิเวอร์พูลที่ก็ส่งตัวที่เป็นชุดสำรองด้วยแล้วก็สภาพร่างกายไม่ค่อยฟิตด้วยเราก็ได้เห็นว่าหลายๆ ครั้งทีมก็จะพยายามขึ้นไป pressing ในจังหวะที่ pressing ก็มีหลายทีที่ก็ทำได้ดีแล้วก็แน่นอนละครับด้วยความที่ยังอยู่ในยุคของเทนฮากได้ไม่นานเนี่ยก็ยังไม่ได้มีถึงกับมีความเข้าใจกันในเกม pressing เยอะนักก็โดนเกม ต่อบอลของลิเวอร์พูลแก้เกม pressing แมนยูได้หลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นแล้วก็เป็นสิ่งที่ต้องการจากเทนฮากชัดเจนที่สุดอย่างหนึ่งก็คือพยายามที่จะเล่นเกม pressing นะครับอีกอย่างนึงที่ผมเห็นในเกมเมื่อวานนี้เนี่ยก็คือการพยายามที่จะเล่นบอลด้วยเท้าของผู้รักษาประตูนะครับ ดาบิดเดเคอา มีหลายๆจังหวะที่บางครั้งบางทีเนี่ยโดนบีบแต่ว่าด้วยความที่เป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับเทนฮากก็คงสั่งมาแล้วแหละว่ายังไงก็ลองที่จะบิวอัพก่อนก็เราเห็นดาบิดเดเคอาจับหนึ่งทีแล้วก็โดนเข้ามาเร่งก็พยายามที่จะออกบอลสั้นๆหรือไม่ก็วางออกมาด้านข้างนะครับไม่ได้บุ่มบามเตะทิ้งนั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีการนะครับที่เราได้เห็นมากขึ้นในยุคของเอริกเทนฮากว่าการเล่นบอลแบบบิวอัพจากแนวรับการครองบอลที่เป็นจุดเด่นของเอริกเทนฮากเนี่ยเราจะได้เห็นแน่ๆเพียงแต่ว่ามันจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็ต้องรอดูต่อไปเพราะว่าเกมแรกที่ได้เห็นเมื่อวานนี้ก็มีหลายจังหวะที่ไม่ว่าจะเป็นแนวรับอย่างวาลาหรือว่าลินเดเลิฟออกบอลจากกองหลังแบบที่ไม่โดนกดดันเนี่ยก็มีเสียง่ายๆให้เราเห็นเหมือนกันนะครับนั่นคือ สองประเด็นหลักๆที่ที่จับได้นะครับในเกมในแท็กติกทั้งการ pressing แล้วก็การพยายามที่จะ build up ในยุคของเอริกเทนฮากนะครับ ส่วนรายละเอียดตัวผู้เล่นนะครับเมื่อวานนี้ ผู้เล่นที่ทำให้เราเห็นชัดเจนอย่างหนึ่งความขยันนะครับผู้เล่นพยายามที่จะเล่นวิ่งให้เยอะพยายามที่จะก็ต้องบอกว่าพิสูจน์ตัวเองให้เทนฮากเห็นแล้วครับว่าเขามีดีพอหรือเปล่ากับการอยู่ในทีมของเอริกเทนฮากนี่แหละครับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกยุคทุกสมัยอยู่แล้วเวลามีการเปลี่ยนแปลงกุนซือนะครับก็จะทำให้ผู้เล่นกระชุ่มกระชวยผู้เล่นอยากจะโชว์อยากจะแสดงให้เห็นว่าตัวเองมีทีเด็ดมีจุดเด่นอะไรบ้างนี่คือสิ่งที่มันเห็นชัดที่สุดแล้วแหละของแมนยูเมื่อวานนี้ต่อมามาดูรายละเอียดเรื่องตัวผู้เล่นนะครับที่หลายๆคนเห็นแล้วก็ชอบเมื่อวานนี้ก็คือ ซีดานอิกบาวนะครับเด็กดาวรุ่งวัยแค่สิบเก้าปีที่ก็มีโอกาสลงมาเล่นในช่วงครึ่งหลังเมื่อวานนี้ถามว่าเป็นเกมที่ดีของเขาไหมก็ต้องยอมรับแหละครับว่าเด็กสิบเก้าเมื่อวานก็แสดงให้เห็นในหลายจังหวะถึงความกล้าเล่นของเขานะครับแม้ว่าในช่วงหลายๆช่วงในเกมเนี่ยต้องเจอกองกลางของลิเวอร์พูลไม่ว่าจะเป็นเตียโก้ไม่ว่าจะเป็นนาบีเกต้าหรือว่าฟาบินโยเขาก็ไม่ไม่เร่งรีบแล้วก็ไม่ร้อนรนพยายามที่จะเล่นกล้าที่จะเลี้ยงกล้าที่จะล็อกหลบกล้าที่จะคลองบอลนั่นก็คือจุดที่ทำให้แฟนแมนยูหลายคนประทับใจนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นแค่เกมอุ่นเครื่องนะครับมองมุมบวกก็คือเด็กได้ดูว่ามีความมั่นใจแต่ถามว่ามันพิสูจน์อะไรได้ทั้งหมดเลยไหมถ้ามาดูสภาพร่างกายของผู้เล่นลิเวอร์พูลที่เป็นฝ่ายไล่ล่า ซีดานนะอิกบาวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ายังไม่ฟิตเท่าไหร่นะครับดังนั้นการที่จะไล่แบบเต็มรูปแบบหรือว่าการบีบจนทำให้ซีดานอิกบาวเสียบอลเนี่ยมันก็มันก็ไม่ชัดเจนมากนักแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแต่ถามว่า กับตำแหน่งที่เขาเล่นเนี่ยมันมันจะสร้างประโยชน์กับแมนยูชุดนี้จริงๆหรือเปล่า อิกบาวเล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตรงกลางจริงนะครับแต่ว่าความถนัดของเขาเป็นการถนัดในการขึ้นไปเล่นข้างบนมากกว่าดังนั้น ถ้าถามตรงๆแล้วเนี่ยแมนยูต้องการตอนนี้คือนักเตะที่เล่นตรงกลางแล้วก็ถนัดกับการลงมาล้วงบอลข้างล่างนะครับซึ่งเสียดายที่เมื่อวานนี้เนี่ยผู้เล่นอย่างเจมส์การ์ดเนอร์นะครับคนที่โชว์ฟอร์มได้ดีมากๆกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ในซีซั่นที่แล้วเนี่ยยังไม่ได้โอกาสลงเล่นเพราะว่าเจ็บนะครับดูจากดีลล่าสุดเนี่ยถ้าเราไล่ๆเรียงดูเนี่ยเฟรงกี้เดยองก็ดูแล้วจะยากนั่นแหละกับการจะมาแมนยูเนี่ยดังนั้นถ้าไม่ได้ใครก็ก็การ์ดเนอร์ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ต้องรอต่อนี้ไปนะครับในเกมอุ่นเครื่องเกมมาต่อไปว่าเขาถ้ามีโอกาสลงเล่นเนี่ยเขาจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้าทำไม่ดีแน่นอนแหละแมนยูก็คงจะได้ใช้การ์ดเนอร์แต่ว่าสิ่งที่ผมเห็นก็คือเสียดายที่เมื่อวานการ์ดเนอร์ไม่ได้เล่นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เสียดายก็คือว่าถ้าถ้าเจ้าอิกบาวเนี่ยถนัดในการเล่นข้างล่างหรือว่าเป็นตัวที่ลงมาเชื่อมเกมข้างล่างกับเซนเตอร์เนี่ยผมว่า ฟอร์มแบบนี้นี่น่าที่จะดูดีแล้วก็มีอนาคตกับทีมชุดนี้เลยทีเดียวแต่พอเล่นข้างบนแม้ว่า เอริกเทนฮากจะบอกว่าทำได้ดีแล้วก็มีอนาคตแต่จริงๆกับตำแหน่งตรงนี้เนี่ยมันมันเยอะนะครับมันเยอะเหลือเกินที่ต้องแย่งเลยจะเป็นแม็กโทมิเน่ไม่ว่าจะเป็นเฟร็ดไหนจะดันฟันเดอร์เบกลงมาหรือเปล่าไหนจะมีคริสเตียนเอริกเซนอีกโอ้มันเยอะมากๆดังนั้นก็ก็ก็ต้องรอดูว่าว่าเจ้าอิกบาวจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะครับอีกคนหนึ่งก็คือ มาลาเซียนะครับแบ็กซ้ายที่ดึงมาใหม่เมื่อวานก็มีโอกาสได้ลงเล่นนะครับการลงเล่นของเขาที่เราเห็นในเกมเมื่อวานนี้แม้ว่าจะเป็นเกมแรกกับแมนยูเราก็เห็นถึงความแข็งแกร่งนะครับร่างกายในเกมรับลูกบู๊มีแต่ว่าในจังหวะการเล่นร่วมกับเพื่อนหลายๆจังหวะก็อาจจะยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่นะครับเราเห็นหลายๆครั้งในเล่นมากจังหวะไปหน่อยก็เลยทำให้เกมไม่ค่อยไหลลื่นแต่ก็ถือว่าเป็นเกมแรกนะครับยังไม่ได้เห็นอะไรเยอะหรอกแต่ว่าที่เห็นเมื่อวานก็คือร่างกายดีเล่นเกมรับดีลูกบู๊อะไรมีนะครับก็นั่นคือเล็กๆน้อยๆละกันเกี่ยวกับเรื่องของสองผู้เล่นที่ต้องเรียกได้ว่าอยู่ใน ความน่าสนใจนะส่วนที่เหลือก็ไม่ได้มีอะไรเยอะหรอกสำหรับคนอื่นๆ อย่างเอริกบายี่ที่หลายคนชมในช่วงครึ่งหลังที่ทำได้ดี ก็ก็ต้องบอกว่าบายี่เองก็มีมาตรฐานของตัวเองอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งที่บายี่ขาดในหลาย ๆ ครั้งก็คือความสม่ำเสมอนั่นแหละ ฝีเท้าทุกคนยอมรับอยู่แล้วว่าเป็นคนที่วันไหนจะดีมันดีจริง ๆ แต่ว่าบางทีสมาธิพลาดบทจะหลุดก็หลุดง่ายไปหน่อย บทจะเจ็บก็เจ็บง่ายไปหน่อยนั่นก็คือสิ่งที่ เป็นเป็นปัญหาของเอริกบายี่อยู่แล้วแม้ว่าจะโชว์ฟอร์มไม่ดีในเกมเมื่อวานสำหรับผมก็ ไม่ได้มีอะไรที่จะที่จะต้องพูดถึงมากนักสำหรับในรายของเอริกบายี่นะครับ ก็ทั้งหมดข้อมูลครับภาพรวมกับชนะ สี่ศูนย์ เหนือลิเวอร์พูลผลการแข่งขันมันออกมาดี ความมั่นใจมี ภาพในเกมแรกดีนั่นคือสิ่งสำคัญนะครับ แต่รายละเอียดของเกมยังไม่สามารถวัดอะไรได้เลย ก็ต้องรอเกมอุ่นเครื่องเกมต่อไปนะครับ ซึ่งแน่นอนละครับ หลังจากเกมอุ่นเครื่องของแมนยูเราก็จะมาวิเคราะห์กันอีกว่าเราเห็นอะไรยังไงกันบ้างนะครับ อย่าลืมครับฝากกด subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ไว้ด้วยนะครับ แล้วโอกาสหน้ากลับมาเจอกันใหม่วันนี้ สวัสดีครับ